เต็มหัวไแก้มเต็บหัวนีอยู่น้ำกับนี่โอ้เต็มน้ำเป้าเป้าเป้าน้อนเป้าเลยน่ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không

มอ๋อเยอะเดียนต่ำบอกนะต่ำลมบอกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วยังบอกบอกกที่เราไปซื้ออันไปซื้อซอดไปซื้อยัง